อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆนะคะได้บรรเลงเพลงเพราะๆให้กับท่านได้รับฟังแล้วก็ซักซ้อมในการเดินแบบค่ะเดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับให้กับน้องๆวงผักผลไม้ด้วยนะคะ
ลมเอ๋ยลมเจ้าผ่านพัดพาเธอมาให้เจอฉัน ลมเอ๋ยลมเจ้านั้นก็พัดเธอผ่านไป
ท่านไหนที่จะซ้อมนะฮะตอนนี้โอกาสสุดท้ายแล้วนะครับอีกสิบนาทีสุดท้ายใครใครที่ยังไม่ซ้อมเรียนเชิญด้านข้างเวทีเลยฮะขึ้นมายืนได้เลยนะครับขึ้นมาต่อแถวยืน ข้างเวทีได้เลยนะครับท่านไหนที่จะซ้อมนะครับเรียนเชิญเลยฮะ
เรียนเชิญเลยนะคะตอนนี้เราเหลือเวลาอีกประมาณเพียงแค่สิบนาทีเท่านั้นค่ะอย่างที่ได้แจ้งไว้นะคะว่าเราจะเดินเป็นคู่และมีรอบของการเดิน finale นะคะไม่ต้องหยุดนะคะเดินวนต่อกันเลย อ่าตอนนี้อยู่ในช่วงของการซักซ้อมนะคะ
จดจำทุกคำสัญญา
โอเคนะฮะวินาทีที่หยุดตามที่คุณมาแต่แจ้งไว้เลยนะฮะเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ช่วงจังหวะเราเดินกลับมาเราจะเดินอยู่บริเวณตรงกลางนะคะ เดินอยู่บริเวณตรงกลางนะคะสวนกับคนที่เดินไปด้านหน้า
คนที่เดินไปด้านหน้าจะอยู่วงนอกนะครับแล้วคนที่เดินกลับอยู่วงในนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
อ๋อขออภัยฮะคนที่เดินไปด้านหน้าอยู่วงในนะฮะแล้วคนที่เดินกลับอยู่วงนอกนะครับจำให้ขึ้นใจนะฮะจะได้ไม่เดินผิดคิวนะครับผมเพราะถ้าเกิดผิดคิวช่วงเดินสวนกันเนี่ยอาจจะชนกันได้นะครับ
จะชนกันได้ เรียนเชิญเลยค่ะคู่ต่อไปเลย เรียนเชิญเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้มีการซักซ้อม blocking นะคะด้านบนเวทีเลยค่ะ ขึ้นฝั่งทางด้านซ้ายมือได้เลยนะคะ คู่ต่อไปมาเลยค่ะ อ่า มาเลยค่ะ ต่อขึ้นมาเลยนะคะ
เธอว่าเมื่อไรเขาจะได้เจอได้เจอ ครั้ง
เรียนเชิญเลยค่ะ
ตรงนี้เฝ้ารอคอย
เรียนเชิญเลยนะคะใครที่ยังไม่ได้มาซักซ้อมในการเดินแบบนะคะ
จะ
ด้านบนเวทีเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไพเราะมากๆนะคะกับ วงดนตรีของน้องๆวงผักผลไม้โรงเรียนเทศบาลสี่นั่นเองค่ะ
ต่อไปนะคะพบกับน้องตัวเล็กๆค่ะบทเพลงบุพเพสันนิวาสค่ะ
ยังเห็นมีปัญหาในช่วงของการเดินกลับมานะครับเดินกลับมาจะอยู่วงนอกนะครับจะเดินชิดขอบเวทีนะครับ จะเดินชิดขอบแคทวอล์กนะครับแล้วคนที่เดินขึ้นไปบนเวทีก็คือจะชิดในนะครับ
ใช่แล้วนะคะ อยู่วงนอกเลยค่ะคนที่เดินกลับมานะอยู่ชิด
ชิดขอบแคทวอล์กนะครับ
อ่า โอเคสวยงามนะคะ เดี๋ยวจะมีพี่มาแต่กับอาจารย์โต้งนะคะคอยจัดแถวให้ ได้เลยค่ะเดี๋ยวขออนุญาตยกหน้าที่นี้ให้กับพี่มาแต่นะคะ
ตอนนี้นะคะตอนนี้คือ คู่เต็มสิบคู่แล้วใช่ไหมคะคู่เต็มสิบคู่แล้วคู่ตรงนี้จะเดิน finale นะคะจะเป็นน้องผู้หญิงไปก่อนนะคะเชิญค่ะเดินเรียงเดี่ยวเลยเชิญค่ะคุณพี่
แถวตอนเรียงหนึ่งเลย
เดินตามได้เลยค่ะ ไม่ต้องหยุด pose นะคะไม่ต้องหยุด pose
เดินต่อกันเลยนะคะ
เดินต่อเลยค่ะเดินต่อเลยค่ะ
แถวตอนเรียงหนึ่งเดินต่อกันเลยไม่ต้องหยุดโพสนะคะ อ่าใช่แล้วค่ะ
ต่อเลยค่ะลูกต่อเลยเดี๋ยวคู่นี้ก่อนนะคะ พอด้านนี้หมดนะคะค่อยเป็นด้านนี้นะคะขอบพระคุณค่ะเชิญค่ะ ไม่เป็นไรค่ะต่อได้เลยค่ะคุณพี่ต่อได้เลยค่ะ
แถวตอนเรียงหนึ่งนะคะ
อย่าพึ่งนะคะคู่นี้อย่าพึ่งออกมานะคะขอบพระคุณค่ะเดี๋ยวให้ชุดนี้เสร็จก่อนนะคะแล้ว แล้วจะเป็นกลุ่มต่อไปใช่ค่ะ
และเป็นชุดที่สอง กลุ่มแรกนะคะ
ลงเวทีได้เลยนะคะ
ลงเวทีได้เลยค่ะสำหรับกลุ่มแรกที่เดิน finale เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดินลงเวทีนะคะฝั่งทางด้านขวามือได้เลยค่ะ
ตรงนี้เราจะไม่หยุดโพสต์นะคะเราจะเดินเลยนะคะ
เราจะเดินเลยนะคะไม่มีการหยุดโพสนะคะในรอบของ finale และเดินลงฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะ
ไม่มีพรมแดนรักไม่มีศาสนา
อ่ะ ต่อไปเราจะเป็นชุดที่สอง
เป็นชุดที่สองนะคะ
ของกันนา พมลิขิตพาชื่น
ค่ะได้ค่ะ เชิญค่ะ เราจะมาตรงกลางก่อนนะคะ
โทษถึกที่คือที่
หญิงซ้ายชายขวานะคะค่ะ
ฉะนั้นให้โทษจะให้โกรธ
เชิญค่ะ แล้วก็ไปประจำ mark จุดนะคะ คู่ต่อไปสิลูก
เดินคู่กันเลยนะคะ
ไม่ใช่บุพเพ
เราจะมีจุด mark ให้นะคะ
สันนิรักจึงได้แรมรา
คู่ต่อไปค่ะ ห้าวินาทีแล้วหมุนกลับเลยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ ตีออกวงนอกนะคะ เวลาเราหมุนกลับจะตีออกวงนอกนะคะ
ใช่แล้วค่ะ สวยงามมาก
งดงาม